คุณผู้ชมคะในเร็วๆนี้นะคะเราอาจจะได้เห็นหน้าตาของโปรเจกต์ใหญ่ของ นาซา ค่ะที่เขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ DART นะคะ Double Asteroid Redirection Test ค่ะก็คือเป็นภารกิจที่เขาใช้ชื่อเท่มากๆเลยนะคะโดยเขาเรียกตัวเองว่าเป็นภารกิจ Planetary Defender ค่ะหรือว่าภารกิจในการปกป้องโลกพิทักษ์โลกนั่นเองนะคะซึ่งภารกิจของโครงการ DART เนี่ยค่ะก็คือจะมีการส่ง probe หรือว่าส่งยานอวกาศนะคะขนาดน้ำหนักเนี่ย500 กิโลกรัมค่ะเดินทางขึ้นไปเปลี่ยนวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยนะคะโดยเฉพาะ binary asteroid หรือว่าดาวเคราะห์น้อยที่เป็นคู่อย่างเช่น Didymos และก็ Dimorphos ค่ะแต่ว่าดาวเคราะห์ที่เป็นเป้าหมายหรือว่าเป็น target ของโครงการนี้ก็คือ Dimorphos นะคะที่เขาบอกว่ามีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยนะคะประมาณ 140-160 เมตรด้วยนะคะ โดยหน้าที่ของตัว probe เนี่ยค่ะก็จะเดินทางนะคะไปชนแล้วก็ไปสะกิดผิวดาวนะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนให้ดาวนั้นเปลี่ยนวงโคจรแล้วก็หันเหได้ไกลมากขึ้นค่ะ
Double Asteroid Redirection Test โครงการของ Johns Hopkins Applied Physics Laboratory หรือ APL ที่สนับสนุนโดย นาซา เป็นภารกิจที่จะส่งยานอวกาศไปทดลองชนการเปลี่ยนวงโคจรของดาวเคราะห์น้อย ด้วยการใช้พลังงานจลน์ คือการส่งยานไปชนดาวเคราะห์น้อย ในทิศทางตรงกันข้ามของวงโคจรของดาว ด้วยความเร็ว 6 กิโลเมตร 600 เมตรต่อวินาที แล้วเบี่ยงการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์น้อย ด้วยการใช้เทคโนโลยีหลายอย่าง
ถ้ามาดูเทคโนโลยีของ probe หรือว่ายานอวกาศของภารกิจ DART เนี่ยนะคะก็ถือว่าน่าสนใจมากๆค่ะโดยเฉพาะกล้องนะคะที่เขาบอกว่าเป็นกล้อง Drago ค่ะใช้ในการนำทางซึ่งกล้องตัวนี้นะคะก็บอกว่ามีความละเอียดสูงใช้ในการส่องดูพิกัดของดาวนำทางด้วยนะคะทีนี้พอไปถึงเป้าหมายค่ะตัวกล้อง Drago นี้นะคะก็จะทำหน้าที่ในการส่องเลยค่ะว่าพื้นที่ทางธรณีวิทยาของดาวในจุดไหนเหมาะในการพุ่งชนของตัวยานด้วยค่ะ
นอกจากกล้องความละเอียดสูงแล้วนะคะ ยังมีเทคโนโลยีติดตามหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมน้อย LICIACube ทำหน้าที่แยกตัวจากยานก่อนที่จะพุ่งชน เพื่อถ่ายภาพภารกิจรายงานก่อนและหลังการพุ่งชนค่ะ มีแผงโซลาร์เซลล์ที่กางออกมาทั้งสองข้าง ที่จะคอยป้อนพลังงานให้ยานอย่างเต็มที่ รวมถึงระบบนำทาง GNC ด้วย ภารกิจนี้นะคะถือเป็นการเตรียมการทดลองส่งยานอวกาศไปชนดาวเคราะห์น้อยเดโมฟอส ขนาด 140-160 เมตร ที่โคจรรอบดาวดีเดมอส ขนาด 780 เมตร ดาวทั้งสองดวงค่ะเป็นดาวเคราะห์น้อยระบบคู่ ถูกค้นพบในเดือนเมษายนในปี 1996 สำหรับภารกิจ DART นะคะ เตรียมปล่อยตัวในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ ด้วยจรวด Falcon 9 ของ SpaceX จากฐานทัพอากาศแวนเดนเบิร์ก รัฐแคลิฟอร์เนีย ก่อนที่ยานจะแยกตัวออกมาจากจรวดปล่อย แล้วเดินทางรวมแรมไปในอวกาศประมาณเกือบ 1 ปีค่ะ โดยยานจะไปสกัดกั้นดวงจันทร์เดโมฟอสในปลายเดือนกันยายนในปี 2022 โดยจุดที่จะชนเพื่อเบี่ยงวงโคจรนั้น อยู่ห่างจากโลกประมาณ 11 ล้านกิโลเมตร เพื่อเบี่ยงให้ไกลจากโลกมากขึ้น เป็นการสกัดดาวดวงนี้ก่อนที่จะโคจรเข้าใกล้โลก ระยะ 6,800,000 กิโลเมตร หลังจากที่นาซาคาดการณ์ว่า ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้อาจเฉียดเข้าใกล้โลกมากขึ้นในระยะอันตรายอีก 100 ปีข้างหน้าค่ะ แม้ดาวเคราะห์น้อยเดโมฟอสนั้นจะใกล้โลกแต่ว่าไม่ถึงระยะที่จะมาชนโลกนะคะ แต่ด้วยภารกิจนี้ถือว่าเป็นการทดลองครั้งสำคัญ เพื่อเป็นการทดลองภารกิจปกป้องจากภัยคุกคามโลก จากการชนกันของวัตถุในอวกาศ หรือว่า Near Earth Object หรือว่าวัตถุใกล้โลกนั่นเองค่ะ ที่ปัจจุบันนั้นเราสามารถจับความเคลื่อนไหวของวัตถุเหล่านี้ได้ในห้วงระบบสุริยะเพียงแค่ 40% เท่านั้น มณีนาฏอ่อนพันนา ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน